ก็กดแล้วเนี่ย โอเค ว่าง
เพื่อ ที่เธอเป็นต้องมาทักให้ฉัน
ไม่ไอหวานตดเหม็นไอหวานตดเหม็น เมินเนี่ย มันเมินเนี่ยโอ้ย ตาย
บอดรวยไง
ใช่พี่หวานอยู่ไหนอะ
ก็เกิน ไม่เอาของแบบสวยๆแจกบอท
แต่ห้ามกดตรงนี้นะ อุ้ยมันกับด้านเนี่ย นี่ อันนี้ห้าม
ฉันตั้งชื่อให้มันเอง
นี่ห้ามอันนี้นะห้ามกดนี้นะห้ามกดตรงนี้นะ นี่ห้ามกดตรงนี้ นี่ห้ามกดนี้เข้าใจไหม และกด แต่ห้ามกดแบบนี้
เสียงมีแค่นั้นเหรอ
ลูกใครวะ
ไม่เข้าใจนะเสียงมีแค่นั้นเหรอ
ขึ้นกับใครอ่ะ ไหนคนมีไหน
ไม่มีปืนเลย
ไม่มีเปิด ไม่ คนมีไหนอ่ะไหน
โอ้ย
ฉันรู้ไม่ได้ฉันรู้
ฆ่าคนที่ได้ก่อนเถอะ
ทางไม่ได้อ่ะโอ้โห พี่ขโมยปืนหรือเปล่าเนี่ยฉันอยากได้ปืนเหมือนกันเนี่ย
ไม่อะไม่ต้องเอาปืนหรอกไม่บูไม่ได้เอาไปยิงใครซะหน่อย อย่ามามั่วเนาะ
ไง
โอ้ยใช้ปืนอะไรเนี่ย ครับมาดิ
หนูหวาน ไปแล้วฉันไปแล้ว
เฮ้ยขอปืน
ฉันขอไปแล้ว
เนี่ย
ฉันได้ปืนไปแล้ว โอเคเราได้ ฮ่าฉันได้ก่อน ไปได้ก่อน ขอด้วย
บูมบูมได้กี่คิวจ้าบูมบูม
ฉันได้เยอะ
ขี้โม้อ่ะ
คนไหนน่ะ โอ้ยยังไม่ได้ปืนเลยฉันช้า เอาฉันไม่ได้เลยอ่ะ เอายังอีกอุ้ย ทุเรศ มาก่อน
นี่พี่อุตส่าห์เจอก่อนนะ
เดี๋ยวบูเอามานี่
โอ
บู
้
ม
ยเนี่ยกดออกอุ้ย
มันมาได้เก็บไอ้บูมเก็บ
ไอ้โก้มไอ้สันดานเอาคืนมา
<laughs> มันมาเฮือทิ้ง
อยู่ไหนอ่ะฉันรู้ไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ยบูม
อยู่ไหนพี่หวาน
ชุบแล้วไม่ไปชุบ
มันชั้นที่ไหนเล่า
ไหนเล่า ไอ้เหี้ยคนเก่ง
ตายแล้ว
ตาย
อยู่ไหนวะ
โคตรเร็วเลยอ่ะ
มึงหาทำไมไปกับเมียไหมไอ้หวาน
โอ้ยพี่หวานของไอ้โม
โอ้ยพี่หวานของไอ้โม
พี่หวานไปกับใคร ห้ามไปกับมี่ดิ ธนาคาร
กู
โอ้ยจะเก็บเร็วอะไรขนาดนั้นนะ
เว้ย
ไอ้บูมเก็บไอ้มี่
ยิงเอง ฉันไม่ยิงกลัวฉันไม่ชอบตาย นี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่าฉันโวยก่อน ฉันนี่เก็บก่อน
ไปเป็นใครกับบูม
มึงมาเนี่ย
เนี่ยยังไม่โดนเลย
รอเลยสิพี่หวาน ไง
คนเก่งปะเนี่ย
พี่หวานรอหน่อยสิคุณจะหมดแล้ว
อุ้ยพี่หวานขอ หัวแตก
หวาน โอ้ยรอด้วยจี รอดิพี่หวาน อีหวานเอ้ย
โอ้ เว้ยตึงหน้าตึงหลัง
ปืนหมด
โอ้ย
คนเยอะเหรอ เน็ตออก โอเค
ยิงกูทำไม ยิงคน
โอเค เป๊ะ เสร็จละ
อืม
หวาน ที่ไหนอ่ะ
พี่หวานพี่หวานมาต้องไปตามในวง พี่หวานเก็บเสียง
อุ้ยหวานเอ้ย มันไปกับแม่ไหม
โอ้ยควายกูอยู่กับมึงนี่นะ ไม่แหกตาดู กูอยู่กับมึงเนี่ยควาย
อย่ามาตามมัน อย่ามาได้อีก มี รอหน่อยสิ ฉันจะไม่ไหวอีกแล้วเนี่ย
มาเซ่
มี่มันไม่รอเราอ่ะ ฉันจะตายแล้วเนี่ย ฉันกินข้าวนักกีแล้วเนี่ย
เก็บเสียงอยู่ในนั้นอ่ะ
โอ้อยากเก็บเสียงบ้าง โอเคเก็บแล้ว
อุ้ยขอ
โอ้ยมี่
ก็บอกว่าขอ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 ไง
ใครร้านเนี่ย
เจอแล้ว
ไง เดี๋ยวลง YouTube ไปใส่พี่หวานเลย พี่หวานเอ้ย ฉันรังคาพี่หวานอะ รอ มันหมดละ จะไปกับพี่หวานฉันไม่อยากรอแป๊บมี่ โอเค
ยิงอะไรของมึงเนี่ย
ยิงมันซะ
สโคปสีได้ล่ะ
ได้แล้ว
เก็บกระสุนติดกระสุน พี่หวานไปไหนอะรู้ทางได้อยู่แล้ว อ๋อฉันเอากล่องเลยไม่เอา อุ้ย ฉันไปก่อน ฉันไม่อยากรอมี่
เย้